อาจารย์จันทราสุขสัจธรรมขอบคุณนะครับ
ค่ะ มีเรื่องราวจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ร่วมกับสมาพันธรัฐสวิส ดันไทยขยายยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรภายในปี 2573 ค่ะทำพิธีการลงนามแถลงการความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศ ระหว่างดร.รวีวรรณ ภูริเดชเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนางเฮเลเนอร์ บูลิเกอร์ อาร์ติเอดาเอกอัครราชทูต สมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย และนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมเป็นเกียรติในพิธีผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีคุณสมโภชน์ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ร่วมในพิธีลงนามในครั้งนี้ค่ะ
ทั้งนี้ทางด้านนางเฮเลเนอร์ บุลลิเกอร์ อาทิเอดาเอกอัครราชทูตสมาพันธ์รัฐสวิสประจำประเทศไทยเปิดเผยแบบนี้นะครับว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแห่งราชอาณาจักรไทยและสำนักงานกลางเพื่อสิ่งแวดล้อมของสมาพันธ์รัฐสวิสยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตสภาพภูมิอากาศโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศภายใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและข้อตกลงปารีสของราชอาณาจักรไทยและสมาพันธ์รัฐสวิสที่กำลังดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาให้มีความยืดหยุ่นต่อสภาพอากาศและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับต่ำโดยทั้งสองได้ส่งผลงานที่ได้รับการกำหนดระดับประเทศฉบับปรับปรุงในปี 2563 ซึ่งสะท้อนถึงการพัฒนาที่มีความก้าวหน้าได้อีกมาก
ด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ กล่าวว่ารัฐบาลไทยได้ให้ความสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้า และกระตุ้นให้คนไทยนั้นเห็นถึงความสำคัญ ความจำเป็นและประโยชน์จากการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารวมถึงการอนุมัติแผนงานยานยนต์ไฟฟ้าฉบับปรับปรุงและเพิ่มการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเป็น 30% ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดต่อปีภายในปี 2573 แบ่งการทำงานเป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ คือระยะสั้น 2563 จนถึง 2565 ผลิตรถสำหรับรถราชการ รถสาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะ 60,000 ถึง 110,000 คัน ระยะกลางค่ะปี 2564 จนถึง 2568 จะผลักดัน Eco EV จำนวน 100,000 ถึง 250,000 คัน และผลักดัน Smart City Bus จำนวน 300,000 คัน ระยะยาวค่ะปี 2569 ถึง 2573 ให้มีการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าประมาณ 750,000 คันค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าตามเรื่องนี้กันหน่อย